ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 8 พฤศจิกายน 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาช้าต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รออยู่ <laughs> ก็ อัปเดตรอบเช้ากันดีกว่านะครับมา สายก็ดีกว่าไม่ได้อัปเดตให้เนาะแล้วก็ในส่วนของสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะฮะดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาที่ในส่วนของ ภาพการปิดเมื่อวานกันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้สำหรับ day ปิดสัปดาห์แรกปิดวันแรกกันมาแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าภาพที่เรามองนะครับการพักฐานในช่วงจันทร์ถึงพุธก็มองภาพมีโอกาสนี้มากขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสพักฐานครับลงมา 1660 ได้ นะครับ แล้วก็ไปดูช่วงสักวันพุธไปแล้วครับพุธพฤหัสนะครับพุธพฤหัส ที่จะฟอร์มตัวกลับขึ้นมานะครับแถวนี้ มองภาพไว้ประมาณนี้นะครับ โดยภาพรวมนะครับต้องบอกว่ายังมองเป้า 1710 อยู่ นะครับเป้านี้ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนยังมองอยู่เหมือนเดิมนะครับนะยังมองภาพนี้อยู่ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูช่วงอีก2วันนี้ครับคิดว่าราคาจะซึมๆลงมาแล้วก็ต้องบอกว่ามีการ break trend นะครับที่เป็นเทรนที่เป็น speed line นะครับหรือเป็น strong trend เนี่ยของภาพชั่วโมง ลงมาด้วยซึ่งเราได้คุยกันเมื่อวานนี้ว่าถ้าเทรนที่ยกขึ้นมาชุดนี้เนี่ยในภาพของ1ชั่วโมงเนี่ยอ่อนแรงลงหรือเป็นการ break trend ออกมานะครับมองว่ามีการพักฐานก่อนนะครับค่อยปรับตัวขึ้น นะส่งมาซึ่ง วันจันทร์ก็ส่งมาในภาพนี้แล้วก็มีการเบรกเพราะนั้นให้น้ำหนักช่วงสัก 2-3 วันนี้เป็นการพักฐานไปก่อนละกันเดี๋ยวมองภาพรวมภาพใหญ่กันก่อนนิดนึงนะครับภาพเดือน นะครับภาพเดือนเนี่ยต้องบอกว่า เอาจริงๆนะมันยังไม่จบการลง การรับสัญญาณของเดือนที่แล้วยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นระวังราคาทิ้งหางทิ้งไส้แล้วทุบกลับได้ยังต้องระวังนะครับแต่ภาพการกลับตัวเนี่ยเราไปมองเมื่อไหร่หลัง15ไปแล้วถูกไหม ก็คือช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละที่ให้ระวังแรงทุบขายนะ อันนี้ฝากเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูช่วงครึ่งหลังแล้วกันนะครับไปดูช่วงครึ่งหลังว่าจะมีการปรับตัวทุบลงมาได้หรือไม่นะ มาดูในส่วนของภาพ week ก็ไปลุ้นปรับตัวลงช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับมาในส่วนของภาพ week นะครับอย่างที่บอกว่าเราลุ้นการลงเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังเพราะฉะนั้น week 1 week 2นะครับผมมองว่าราคาจะปรับตัวขึ้นมาเล่นแถวเนี้ยนะครับ week 3อาจจะปรับตัวทิ้งลงมาแล้วก็ week 4นะทีนี้ การปรับตัวช่วงครึ่งเดือนนะครับถ้าปรับลงมาแล้วไม่ได้หลุด W2 ยังมองภาพการเคลื่อนตัวเป็น sideway ไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าปรับตัวแล้วหลุด W2 มีโอกาสลงเล่น 1550 นะครับเรามี2เป้า 1550 และ 1500 ต้องบอกว่าเป้าชุดนี้กับภาพของเดือนยังไม่จบกัน นะยังไม่จบกันแต่ว่าตอนนี้ภาพ week เป็นการ sideway ในกรอบ W2 เพราะนั้นอาจจะปรับกลยุทธ์นะครับเล่นแค่ W2 ก่อนนะครับเพราะนั้นมองภาพก็จะเล่นเป็น W2 กับ W3 แค่นี้ไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวต้องมองกันเดือนต่อเดือนแล้วมองว่าหลุดเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน เห็น body ปิดลงต่ำกว่า W3 แล้วค่อยว่ากันนะครับหรือปิดต่ำกว่า 1610 ครับนะตัวนี้ครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นหลักอยู่แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุดครับมองภาพนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โดยภาพรวมแล้วกลยุทธ์ตรงนี้ต้องบอกว่าใช้กลยุทธ์ sideway แหละนะครับเดี๋ยวมองเป้าแถวๆ1710ครับขึ้นมา เห็นสัญญาณกลับตัวใดๆก็ตาม เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งในภาพของ pattern มาที่ในส่วนของภาพ day นะครับภาพ day ต้องบอกว่ายังมองอยู่ครับ1710นะครับยังมองอยู่แต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าสัปดาห์เนี้ยโดยภาพรวมแล้วจากแท่ง ที่ส่งมาของ week นะครับต้องบอกว่าเป็นการย่อลงมาจุดนี้ก็มองว่าจันทร์ถึงพุธเนี่ยแหละที่เป็นตัวย่อ นะครับที่เป็นตัวย่อแล้วทีนี้เดี๋ยวต้องไปใช้จังหวะไปใช้สัญญาณนะครับจากชั่วโมงนะจังหวะนี้อาจจะใช้ชั่วโมงครับในการช่วยดู pattern อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่า ในภาพการย่อชุดนี้ ถ้ามองที่ day เราจะเห็นแค่ประมาณสัก 2-3 แท่งถูกไหมเราจะเห็นเป็นแท่งย่อเนี่ยแค่ 2-3 แท่งเท่านั้น ภาพ4ชั่วโมงมองเห็นแค่การไหลการทิ้งตัวลงมาเป็น หลายๆแท่งเป็นชุดลงมานะครับแต่ถ้าเกิดจะเห็นเป็นคลื่น จะต้องไปมองที่1ชั่วโมงละนะครับเพราะชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดสั้นนะครับเป็นชุดสั้นเนาะก็ให้น้ำหนักครับ สำหรับในช่วงอังคารพุธเนี่ย2วันเนี้ยมีโอกาสลงมา retest ลงมาเล่นกับแนวรับที่1660อีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณนี้ นะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับมาดูที่ภาพ4ชั่วโมงครับต้องบอกว่าเราเห็นภาพการย่อตั้งแต่เมื่อวานนี้ละนะครับแล้วก็จริงๆอย่างที่ผมบอกว่าถ้าราคาจะไปนะครับคือชุดเนี้ยถ้ายังไม่จบนะครับย่อลงมาชุดนี้ควรจะปรับตัวกระชากขึ้นไปเลยนะแต่ว่าราคาก็ทิ้งกลับ มาพอมองทิ้งกลับแบบนี้ครับกลายเป็นคลื่นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นมองว่าชุดนี้คือสัญญาณนะครับความอ่อนแรงนะครับสัญญาณความอ่อนแรงของการขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น มองภาพการพักเอาไว้นะครับก็เนี่ยแหละครับโซนเดิมครับแนวเดิมที่เรา คุยกันเมื่อวานนะครับอาจจะต่ำกว่าโลเมื่อวานสักนิดนึงนะครับเมื่อวานจะอยู่1667ใช่ไหม วันนี้มอง1660แถวนี้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาตามพฤติกรรมแถวนี้อีกชุดหนึ่งแล้วมองเป้าด้านบน อย่างที่บอกแหละว่า ถ้ามองเนี่ยมองชุดเนี้ยเป็นคลื่นหนึ่งมองชุดพักชุดเนี้ยเป็นเวฟสอง เนาะก็การพักแถวๆนี้หรือ รับต่อไป1653นะครับแต่ตรงนี้จะลึกไปหน่อยมองเอาแถวๆนี้แหละ นะครับเพราะราคาตั้งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าลงมาเล่นตรงนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าวีค2มันมีโอกาสปิดแดงได้เลยนะใช่ไหมเพราะนั้นถ้าจะรับสัญญาณต่อในภาพวีคจริง คือรับสัญญาณแท่งเทียนจริงเนี่ยควร แถวเนี้ย1660ควรพอละ นะครับแล้วฟอร์มตัวแถวนี้แล้วก็วิ่งพฤหัสและศุกร์ควรจะอยู่แถวๆนี้แล้วก็ทำไฮขึ้นต่อ นะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นถึง1710ในคลื่นในจังหวะนี้แต่อาจจะไปลุ้นกันสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าอาจจะขึ้นทดสอบ1710แล้วถูกทุบทิ้งแล้วทิ้งไส้ เป็นหางเอาไว้ที่วีค3ก็ได้ อาจจะเกิดเป็นภาพนั้นก็ได้นะครับคือ วีค2อาจจะยกตัวขึ้นมาแถวนี้ครับอ่ะวีค2อาจจะมาแถวนี้วีค3อาจจะมาแบบนี้ครับ ขึ้นยกหางขึ้นทดสอบใช่ไหมแล้ววีค4ถูกอันนี้คือภาพรวมๆประมาณนี้ที่มองนะครับคือมันไม่ได้แบบยกตัวขึ้นไปปิดพอดีเป๊ะแถว1710 body ตัว body คงไม่ปิดแถวนั้นนะครับแต่คิดว่ามีการสะบัดไปมากกว่าสะบัดแล้วก็ ทุบมากกว่าให้ภาพนี้มากกว่าก็ให้น้ำหนักเคลื่อนตัว W2 กันต่อนะครับอ่ะเพราะนั้นพฤติกรรมที่มองถ้ามองกรอบนี้คือกรอบวีคนี้ใช่ไหมครับก็ ค่อยๆลงมาก่อนแล้วก็แบบนี้แล้วพอวีคหน้าก็ไหลต่อครับสะบัดขึ้นทดสอบแล้วก็ไหลซึมกลับมาแนวไว้ประมาณนี้อ่ะมาดูภาพชั่วโมงครับทำไมให้น้ำหนักการพักฐานเกิดขึ้นบริเวณนี้ครับต้องบอกเมื่อวานนี้ เราตามตัวนี้อยู่เมื่อวานเราคุยกันไปแล้วว่าถ้าใครที่เล่นสั้น1ชั่วโมง หรือ15นาทีใช้เทรนด์ชุดนี้ครับ แล้วเราคุยกันไปแล้วว่าถ้าราคามีการ break trend ชุดนี้ออกมา ให้ถือว่าเป็นการจบคลื่นของชุดนี้ครับเบรกออกมาแล้วช่วงเช้าช่วงก่อนตลาดเปลี่ยน นะครับ ประมาณสักตีสี่ตีห้าก็ ให้ถือว่าชุดเนี้ยครับเป็นสัญญาณที่เป็นการจบละพอชุดนี้มันจบลงนะครับ นั่นหมายความว่าราคาจะเข้าสู่สภาวะของการพักฐานหรือเข้าสู่การพักเข้ามาในคลื่น2นั่นเอง เพราะฉะนั้นการพักเข้ามาในคลื่น2ชุดนี้ เราได้มองแนวรับกันเอาไว้เนี่ย เอาตัวเลขกลมๆทางจิตวิทยาก่อนนะครับ ให้กันไว้แถวๆ1660นะ เอาตัวเลขกลมๆ แต่ถามว่า worst case ล่ะ 1650 ครับ แก็บแถวนี้ เพราะฉะนั้นเอาสมมุติใครอยากที่จะแบบเล่นสั้น บายเก็บสั้นในช่วงพักของวีคเนี่ย ก็คงจะมองรับแถวนี้กันครับนะแล้วก็ลุ้นการกลับตัวขึ้นไปด้านบนทำไมถึงเล่นแถวนี้เมื่อวานเราคุยกันไปแล้วนะครับว่า ไอ้ worst case เมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ย1650ถึง1645ถูกไหมจุดตัดขาดทุนเมื่อวานที่เราคุยกัน ใช่ไหมแล้วไปเอาเป้าที่1710เพราะฉะนั้น reward มันจะตกอยู่ประมาณสัก50ถึง60เหรียญใช่ไหมถ้าเราเข้าแถวเนี้ย จุดตัดขาดทุนเราจะอยู่ประมาณ10ถึง15เหรียญเนี่ยถูกไหมเพราะฉะนั้น reward เราจะตกอยู่ประมาณ1ต่อ3ถึง1ต่อ5มันก็น่าสนใจ ถูกไหมแต่ทีนี้เดี๋ยวก็ต้องรอจังหวะรอสัญญาณกันก่อน นะครับ ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ไอ้คลื่นที่เราเห็นเป็นชุดเป็นชุดพวกนี้มันมองเห็นได้ที่1ชั่วโมง4ชั่วโมงอาจจะเห็นไม่ชัด4ชั่วโมงอาจจะเห็นแค่เป็นแนวลงมาเฉยๆเนี่ยถ้าเป็น4ชั่วโมงเราอาจจะเห็นแค่เป็นแนวแถวเนี้ยลงมาถูกไหมครับเนี่ยแค่เนี้ยปรับตัวลงมามันไม่เห็นเป็นคลื่นนะครับแต่พอเรามองที่ชั่วโมงผมคิดว่ามันจะเป็นคลื่นลงมานะครับก็อาจจะมีการสะบัดการแกว่งการ ทำสัญญาณการ divergence หรือใดๆก็ตามเนี่ยประมาณนี้ แต่เราไม่รู้ว่าฐานตรงนี้มันจะตั้งตรงไหน จะตั้งแล้วสะบัดสมมุติมันอาจจะตั้งตรงนี้ก็ได้ แล้วมีแท่งสักแท่งหนึ่ง สะบัดลงแบบนี้ได้ไหมได้แล้ว ยกนั่นคือภาพที่มองนะครับแต่ต้องบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันควบคุมแบบเป๊ะๆมันก็คงจะยากใช่ไหม นะครับมันไม่ได้สามารถควบคุมได้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องรอครับรอจังหวะรอการฟอร์มตัวรออะไรก็ตามแหละครับนะใครที่เล่นสั้นลงไปกว่านี้ก็ไปหาจังหวะรอกันครับคือคนเล่น15คนเล่น15วันนี้ ถ้าเล่น15นะครับเน้นลงเอาเป้า1660ดีกว่าอาจจะหากรอบสมมติอาจจะหากรอบนี้ก็ได้หากรอบนี้ วางกรอบอ่ะกรอบนี้ได้ไหม กรอบนี้ครับ กรอบนี้ นะครับราคาอาจจะค่อยๆมาแบบนี้วันนี้ทั้งวันค่อยๆ sideway down ลงมาถูกไหมเพราะถ้าเกิดมองขึ้นชั่วโมงถ้ามองชั่วโมงชุดเนี้ยคือ wave 1ถูกไหมอันเนี้ยคือ wave 2ถูกไหม wave ของการพักฐานถูกไหมครับ เพราะนั้นการพักจะเคลื่อนตัวแบบไหนครับ ก็คือเป็น sideway ถูกไหมติด sideway ละ sideway pattern ของ sideway มีมากมายหลายอย่างเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ในชุดของการพักฐานก็จะเป็นติด sideway down ละสามเหลี่ยมแฟลตใดๆก็ตามนะครับเป็นชุดแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นมอง ในช่วงสักสมมุติวันนี้อาจจะติดสัก60ก่อน67อารมณ์เมื่อวานติดมาติดแถวนี้ก็ได้ กลับลงมา1667เมื่อวานแล้ว sideway แถวนี้ต่อไปก่อนได้ไหมอ่ะเรามองภาพกันเอาไว้ก็คือวันนี้ กับพรุ่งนี้ถูกไหมที่จะเป็นภาพของการพักเพราะนั้น15นาทีเนี่ยอาจจะซึมลงมาทดสอบ low ก่อน ค่อยๆทดสอบแถวนี้ แล้วก็พรุ่งนี้อาจจะหลุดลงมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูการฟอร์มตัวการตั้งฐานนี่คือ15เพราะนั้นน้ำหนักวันนี้ กับพรุ่งนี้ให้ประมาณนี้ครับใครเล่น15นาทีลองไปปรับดูนะครับผมเองไม่ได้แบบ ถึงขนาดมานั่งเฝ้า15นาทีเนาะใช่ไหมไม่ได้เล่นลงมาสั้นขนาดนั้นนะครับ ก็ ส่วนตัวผมมารอแถวนี้มากกว่า อาจจะพรุ่งนี้นะ ก็ให้ภาพนี้แหละครับนะก็พอมามองกับเดย์เนี่ย ก็คือ2แท่งนั่นเนี่ยแท่งวันนี้ปิดมา1แท่งถูกไหม พรุ่งนี้อีกแท่งหนึ่งอาจจะเป็นสัญญาณแบบนี้กลับมาก็ได้วันนี้มาปิดแดง พรุ่งนี้สะบัดหาง แล้วยกหัว ใช่ไหมจบ สัปดาห์หน้าก็ไปต่อ แล้วก็มาทิ้งกันปลายสัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายอาจจะเทลึกก็ได้ไม่รู้ภาพนี้แล้วก็จบตัวเองเป็น sideway down W2 ถึง W3 นะครับ มองภาพเดิม นะ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่บน YouTube ด้วยนะครับวันนี้ก็ เงียบเหงาหน่อย มาสายแต่ว่ามาอัปเดตให้ใช่ไหมดีกว่าไม่ได้มาใช่ไหมครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบเย็นเดี๋ยวอัปเดต กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อแบบตอนนี้เข้างานกันหมดแล้วใช่ไหมทำงานกันหมดแล้ว เดี๋ยวจะพยายามมาได้ครับก่อนตามเวลานั่นแหละมาตามเวลา นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ได้แบบมีอะไรอัปเดตกันอย่างน้อยเดี๋ยวได้ทีมงานตัดเป็นไฮไลท์สั้นๆไปดูกัน อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับระหว่างช่วงกลางวันใช่ไหมครับนะจะได้อัปเดตได้ปรับแผนกันได้เมื่อวานช่วงบ่ายแล้วก็ตกรถกันไป จังหวะสวิงเล็กๆนะ โอเคเอามาฝากกันให้เท่านี้ครับสำหรับแนวโน้มทองคำรอบเช้า นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงรอบเย็น1 ทุ่มเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ครับ หากสนใจนะครับเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็จะได้สิทธิ์ในส่วนของ Member กันด้วยนะครับมีห้องของ Member นะครับว่ามาพูดคุยอัปเดตขออภัยครับก็จะ ได้แนวทางนะครับในเรื่องของการเทรดนะครับอย่างที่บอกแหละว่า เราก็มีการเทรดจริงด้วยนะครับแต่ว่าจะค่อนข้างไปทางยาวสักนิดหนึ่ง นะครับก็ เอาไปเป็นแนวทางนะอย่างที่ผมบอกแหละว่าอย่าถือกันเป็นสัญญาณเลยเพราะว่า อยากให้เป็นกรณีศึกษามากกว่านะครับแล้วก็หาจับจังหวะจับกลยุทธ์ของตัวเองให้ได้เอามาประกอบกันนะครับ ก็สามารถกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ หรือสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่นะครับหากชอบบทวิเคราะห์ของเรายังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะอ่ะ สำหรับวันนี้ก็เช้านี้นะต้องบอกว่าเช้านี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่รอบค่ำ ขอบคุณครับ